นี่คือปอดของคุณ เพราะสูบบุหรี่มานานจนกลายเป็นสีดำเหมือนถ่าน และนี่คือปอดหลังจากใช้ยาล้างปอดของโรงพยาบาลกรุงเทพ
อย่าคิดว่าปอดที่เสียจากการสูบบุหรี่เป็นเรื่องเล็ก คนไทยมักจะชอบทนและปล่อยไว้ จนกลายเป็นมะเร็งปอดแล้วค่อยเสียใจ แต่ก็สายเกินไป
นี่แหละคือยาล้างปอดของโรงพยาบาลกรุงเทพ คุณทานวันละ 2 เม็ด เร็วที่สุดคือเช้าวันรุ่งขึ้น คุณจะรู้สึกเหมือนเป็นคนใหม่
ฉันทานมา 7 วัน ไม่คิดเลยว่าตอนนี้สภาพจะดีขึ้นมาก
ฉันสูบบุหรี่มา 20 ปี ทานแค่ 3 วัน ตอนนี้หายใจได้คล่องกว่าที่เคย
มันดีจริง ฉันอยากจะแนะนำให้คน 100 คนลองใช้ โรงพยาบาลกรุงเทพขอเรียกร้องให้ผู้สูบบุหรี่ทุกท่าน หากคุณสูบบุหรี่มาหลายปี ปอดของคุณอาจมีปัญหาแล้ว หากแคปซูลล้างปอดนี้ ไม่สามารถช่วยบรรเทาอาการคัดจมูก หรือทำให้คุณห่างไกลจากเสมหะแน่นหน้าอกหรือหายใจถี่ โรงพยาบาลกรุงเทพจะรักษาคุณอีกครั้งฟรี
นี่คือปอดที่ไม่ได้ทานแคปซูลล้างปอด และนี่คือปอดที่ทานแคปซูลล้างปอดแล้ว ทำไมคนไทยถึงยอมจ่ายเงินเป็นหมื่นเพื่อผ่าตัด แต่ไม่ลองใช้เงินไม่กี่บาทลองแคปซูลล้างปอดนี้ดูล่ะ สิ่งนี้คุณไม่ควรทานมากเกินไป เพราะกลัวว่าหลังจากทานแล้ว คุณอาจจะไม่เชื่อสายตาตัวเอง นี่คือแคปซูลล้างปอดที่คนมีปัญหาปอดกำลังมองหา ทานเข้าไป 5 นาที คุณก็จะรู้ว่ามันดีแค่ไหน คนไทยที่มีปัญหาปอด มักจะชอบทนและปล่อยไว้ พูดไปคุณก็อาจจะไม่เชื่อ ฉันทานมาแค่ 1 สัปดาห์ ปุ่มเนื้อที่ปอดขนาด 3 มิลลิเมตรนี้ก็หายไปแล้ว ถ้าคุณมีเสมหะติดคอ ทาน 3 วัน ถ้าคุณแปรงฟันแล้วรู้สึกคลื่นไส้ ทาน 3 วัน ถ้าคุณไอไม่หยุด ทานวันละ 2 เม็ดเช้าและเย็น แม้แต่ปัญหาปอดที่รุนแรงที่สุด ก็กลัวสิ่งนี้ในวันนี้ ฉันให้คุณใช้ก่อนแล้วค่อยจ่ายเงินทีหลัง ถ้าปุ่มเนื้อที่ปอดของคุณหายไปแล้วค่อยจ่ายเงิน คุณหายใจได้สะดวกขึ้น เสมหะของคุณหายไป คุณรู้สึกพอใจแล้ว ค่อยชำระเงิน ยิ่งปัญหาปอดของคุณมากเท่าไหร่ผลลัพธ์ก็จะยิ่งชัดเจนมากขึ้นเท่านั้น ไม่ต้องพูดเยอะ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อสั่งซื้อ 2 กล่อง
ช่วยชาวบ้านหลายแสนคนให้หายใจสะดวกขึ้น ห่างไกลจากปัญหาไอมีเสมหะ และหายใจลำบาก ถ้าคุณใช้แล้วดี ช่วยบอกต่อและให้รีวิวดีๆ ก็พอ ถ้าคุณไอบ่อยแน่นหน้าอกไม่หยุด มีเสมหะในคอ ลองใช้แคปซูลล้างปอดของโรงพยาบาลกรุงเทพนี้ดู ถ้าคุณแน่นหน้าอกเจ็บหน้าอก หรือรู้สึกอ่อนเพลียบ่อย ก็ลองใช้ดูเช่นกัน ทำไมฉันถึงกล้าแจกให้คุณ เพราะในแต่ละเม็ด มีสารสกัดจากสมุนไพรที่เข้มข้น ถ้าไม่เชื่อ ลองใช้ดูเอง ใช้ตอนกลางคืนจะเห็นผลเร็วที่สุด ตื่นเช้ามาก็จะรู้ว่าฉันพูดจริงหรือเปล่า วิดีโอยังอยู่ สิทธิพิเศษยังคงอยู่